สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเจ้หล่ามาแชร์เนาะค่ะมื้อนี้แอดกะสิมีแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้ามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมานั้นอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นก็ให้แตกทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อค่ะพี่น้อง และก็สิมีแนวทางโตเปิดโค้งแรกอาจารย์เต้ย แนวทางอาจารย์บอลศิษย์ปู่ใหญ่เพิ่นกะเจ๋งคือกันเด้พี่น้องเพิ่นกะให้เข้าสี่งวดติดคือกันค่ะสำหรับอาจารย์บอลศิษย์ปู่ใหญ่ แอดกะเลยเอามาฝากท่านผู้ชมก่อนเนาะค่ะเพื่อท่านผู้ชมท่านใด อยากสิจัดจองหาลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆเนาะค่ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดก็ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะค่ะ เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมกะสิได้บ่พลาดแนวทางใหม่ๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะ กะมาเมืองผลงานชุดแรกกันก่อนเนาะค่ะ ของอาจารย์บอลบัวจีระเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เข้ามาต่อเนื่องสี่งวดติดเลยเลยค่ะ พี่น้อง แต่เพิ่นก็เพิ่งให้หลุดงวดที่ผ่านมานี่เนาะเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ก็ออกหกศูนย์เนาะพี่น้อง สำหรับอาจารย์บอลนี่เลขออกปึ๊บเพิ่นก็สิให้ปั๊บเลยเนาะพี่น้องงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้สุดรัฐบาลไทยเด่นสองนะคะเพิ่นก็สิจ่อให้สุดสองโตสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองเก้าห้าหนึ่งห้าสามห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าเนาะพี่น้อง อาจารย์บอลเพิ่นก็สิให้สูตรฟันเม็ดเดียวเนาะค่ะสามโตเพิ่นก็สิให้ศูนย์ห้าศูนย์เนาะค่ะสองโตเพิ่นก็ตัดให้ห้าศูนย์เนาะค่ะสำหรับตัวรูดนั่นอาจารย์บอลเพิ่นก็ให้รูดห้าเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักหรือชื่นชอบตัวเลขที่อาจารย์บอลให้ก็สามารถจดไว้แคปไว้เนาะค่ะแอดก็เอามาฝากท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ กะตัวเลขกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ กะมาตามกันต่อเนาะค่ะในสูตรแนวทางของอาจารย์เต้ยเนาะค่ะสำหรับอาจารย์เต้ยนี่เพิ่นกะมีผลงานคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะให้สุดก่อนดังกับสุดระว่างของเพิ่นกะเขาเนาะค่ะแปดห้าห้าแปดกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นของอาจารย์เต้ยเพิ่นกะบ่เข้ารางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นกะไปเข้าสามโตหน้าเนาะค่ะเจ็ดสามหกเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ซื้อลอตเตอรี่กะสิได้กันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮากะมาเบิ่งโตเปิดชุดแรกของอาจารย์เต้ยกันก่อนเนาะค่ะ เพิ่นกะสิค่อยปล่อยมาเทื่อละชุดเนาะค่ะเนาะ ชุดแรกโค้งแรกโตเปิดอาจารย์เต้ยเพิ่นกะสิให้เก้าสองค่ะพี่น้องกะเป็นตัวเลขคู่แรกของอาจารย์เต้ยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ปล่อยมาเก้าสองสองเก้าเนาะค่ะกะระวังกลับหัวนำแน่เด้อค่ะหกกับเก้ามันกะมักกลับหัวเป็นสองหกหกสองก็ได้เนาะพี่น้องกับลองเก็บไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าอาจารย์เต้ยปล่อยสุดต่อไปแล้วแอดสิเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะเพื่อท่านจะบ่ได้พลาด แนวทางสูตรต่อไปของอาจารย์เต้ยเนาะค่ะ สุดต่อมาก็สิเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะสำหรับอาจารย์กรนี่เพิ่นก็เจ๋งคักๆเลยค่ะ แตกบนล่างเลยค่ะพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานั้นเพิ่นก็ให้ตรงๆบ่ต้องกลับเลยค่ะพี่น้องสำหรับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี่เพิ่นก็ได้ปล่อยออกมาแล้วเนาะค่ะในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะค่ะแอดก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเพื่อจะได้ไปจับจองหาลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะค่ะสุดนี้เพิ่นก็สิเน้นบนล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิวิ่งรูดศูนย์กับสามเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นก็สิเจาะให้ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สำหรับสามอาจารย์เพิ่นก็สิเจาะให้ สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเนาะค่ะก็สิเหลืออีกสุดรวยอีกสุดหนึ่งเนาะค่ะที่อาจารย์กรเราทัดบ่ทันได้ปล่อยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าอาจารย์กรเพิ่นปล่อยสุดรวยมากเพิ่นก็สิคัดเน้นให้เลยค่ะ ว่าจุดใดที่เพิ่นมักเนาะค่ะก็รอติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแน่เด้อค่ะ เพื่อท่านสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปเนาะค่ะกับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ